โน่เข้ามาแล้วใช่ปะ
ให้เข้ามาแล้ว
นี่อ่ะตัวมึงอ่ะ ถังแก๊สสีฟ้าเนี่ยนะ
ใช้ถังแก๊สเสียเข้ามาเลย
โอเคเดี๋ยวกูดูภารกิจกูก่อนภารกิจของมด
ยี่ ของกูเตรียมไว้แล้วบ้านกู
ขยายรังดิ
ขยายรัง
ภารกิจของมดละของราชินีมดของกูใช่ไหมเก็บเกี่ยวอะไรเนี่ยสับปะรดเหรอเฮ้ยมันเขียนว่าสับปะรดแล้วมันไม่ใช่ว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย มะม่วงใช่ไหมมันไม่ได้เขียนว่ามะม่วงแล้วรอบเนี่ยแล้วก็กำจัดแมลง แมงป่อง15ตัว ไม่เท่าไหร่แต่ว่ากำจัด ปีเตอร์นี่เดี๋ยว50เลยแล้วก็ผึ้งอีก50อุ้ยเกินไปแล้วก็ของบอสนี่อีก100ตัว ปีเตอร์100ตัว ผึ้งอีก100ตัว เชี่ย แทบจะเอา0,000เลยวะเนี่ยเอาล่ะเราไปเก็บสับปะรดกันนะ อันนั้นคือสับปะรดใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะไปเคลียร์ตรงนี้กัน ใจไปให้หมดเลย
เอาแล้วของกูยังไม่เกิดเดี๋ยวฟิว
ของกูเกิดแล้ว
ของกูไม่เกิด
เดี๋ยวน่าจะใกล้แล้วละมั้ง
2 ชั่วโมง
2 นาที
ไม่ได้สักตัวเลยฟิว
เอาดี
ขัง
อ๋อนี่ไง กูเจอแล้วอันนี้
ของกูคืออะไรฟิว
กูกระตุกโอ้ยเจอแล้วอัน มากันแล้วนะลืมชื่อสตรอเบอรี่
มักสตรอเบอรี่ มักลี่
ของกูเป็น quest สตรอเบอรี่ไว้แล้วก็ว่าจะเอาอันนี้มา โอเคเอาละมากำจัดพวกนี้หน่อย สัตว์เกลี้ยงเราอยู่ไหนกันหมดเอาตายหมดแล้ว โอเคมานี่มานี่ต่อเลย โอเค แล้วก็น่าจะได้ฟาร์มยาวๆเลยนะ ว่าเนี่ยดูดิเพิ่งได้4ตัวเองตั้งนู่นอ่ะภารกิจสูงสุดแล้วคือ100ตัวเลย แมงป่องก็ยังไม่เกิดเนี่ยยืน AFK นานๆเลยวะ <laughs> ยืนแช่เลยวะ น่าจะยืนแช่อะ โอ้ เสร็จไปแล้ว quest หนึ่ง quest ของราชินีผึ้งเนี่ย ดีนะ quest อันนี้ไม่ค่อยยาก โอเค รับรางวัลต่อเลยไหม ไม่ใช่ดีรับ quest ต่อเลย หวังว่าจะเป็น quest ที่ดีนะ ให้ดวงดาวเหรอ เดี๋ยวค่อยไปให้ได้ไหม คือตอนนี้ผมติดภารกิจอยู่อะ หรือว่าเราไปให้ตอนนี้เลยดีวะ ใช่ป่ะ แต่ quest อันนี้ก็
อยู่ข้างบนนะโว้ยโฟกินไหม
quest อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวฟาร์มฝูงนี้กันแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไป โอเค
ที่มันนั่งตาท้องมันมีขายไหมฟิวโลกสามอ่ะ
ไม่มี
มีแกะไอ้นั่นเหรอ
มีแต่ปีเตอร์ แล้วก็ตัวอะไรนะหนอนสีเขียว แล้วก็แมงมุมเฮ้ยใครฟาร์มอาหารหล่นไหม
กูจะซื้อแมงมุมเหรอ
แมงมุมโอ้ยกว่าจะได้อ๋อ แมงมุมตัวสุดท้ายเลยอ่ะ
พี่กูเอามึงดีกว่าฟิวกี่บาทกี่ล้านวะ
75 ล้าน
ตังค์ไม่พอ
ก็หลังกูปะเนี่ย
แต่ว่าตังมึง
หลังกูใช่ปะกูเข้าถูกหลังใช่ไหม
เฮ้ยมึงมาดูหน้า ลงก่อน
ไม่รู้ว่าน่าจะเข้าถูกอยู่ไหม แล้วก็เอ้ยว่าจะให้ดวงดาวให้ดาวปีเตอร์แล้วกันนะ ไม่ใช่ให้ดาวมดสายฟ้ากู ดาวเหรอ นี่เท่าไหร่นะเมื่อกี้เนี่ย25
อ้าวมึงจริงเห็นไหม
มหากาพย์ ไม่รู้ว่าอันไหนมันดีกว่ากันวะ อันไหนมันดีกว่าวะ เอามา กลับ เฮ้ย ไม่มดสายฟ้ากูเปลี่ยน
เป็นไร
อ่ะ
กลายเป็นสีอะไร
ไม่กูไม่ยอมเปลี่ยนคืน เป็นอะไรนี้ได้ไหม โอ้ยิ่งกาก อ๋อ ดาวโอ้ยรู้ไหมว่ามันหายากแค่ไหนอ่ะ ไม่มดสายฟ้าผม ไม่อยากเล่นเกมต่อแล้วเนอะกูอยากออกรถเกมทิ้งเลยโอ้ยไม่มีใช่ไหมโอเค ฟาร์มเอาฟาร์มหางเนี่ยน้องมาดูดิ เนี่ยกูได้หางมา
ไม่ได้เหี้ยเลยสัส ไม่ต่อยเกมเหรอนะ
เดี๋ยวทำไมมึงไม่ได้มันยังได้เลยหางอ่ะ
ไม่ได้สักที่เลย
มึงไปส่งเอามดสายฟ้ากูคืนกูเครียด
เด็กเหี้ย
กูเครียดจังวะเนี่ย
เด็กเหี้ย
เอาละไหนดูซิ เดี๋ยวอัพเขียนลังอ่ะ
ฟิวไม่ได้กูไม่เล่นเกมแล้วกูจะลบทิ้งแม่งเลย
50ล้านได้ฟ้าหนึ่งว่ะ
ฟิวถ้าวันนี้กูไม่ได้กูไม่เล่นแล้วอ่ะ
โอเคหวังว่า
ไปเล่นเกมอื่นแล้วกันนะไอ้สัส
3ตัวนี้
เหี้ยเกม
4ตัวนี้กูจะเอาพวก4ตัวนี้ออกเลยมดสีดำเนี่ยมันแค้นกูแค้นจังหวะเนี้ยอะไร ไหนวะ
โอ้ยไม่ได้เล่นวันนี้กูจะได้
มาโซนไข่ ซื้อไข่
กูไม่เล่นหรอกเกมวันนี้
เดี๋ยวออกมาจากตัวนี้กัน ไข่ปีเตอร์อันนี้ใช่ปะไม่ใช่ดิไข่อันนั้นอะ 0.5% น่ะมดสายฟ้ากูต้องซื้อเท่าไหร่เนี่ย 1 ฟอง 2 ฟอง
โอ้ฟิวไม่เล่นแล้ว
3 ฟอง
ฟิว
4 ฟอง5 ฟองได้มา5 ฟอง
ไม่เล่นแล้วเกมวันนี้ ฟิว
ได้มา5 ฟอง
ไม่เล่นแล้วเกมนี้เกมไม่ประโยชน์
เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันให้มันได้30 ตัวก่อน เอ้ย ได้มดวายุมาแต่ยังเทียบกับสายฟ้าไม่ได้
วายุคืออะไร
โอ้ย สุ่มทำส้นตีนเลยสุ่มแล้วได้เท่าเดิม
มึงเหี้ย
อ๋อสุ่มได้ตัวเดิม
กูโคตรเครียดเลยวันนี้ฟิว
เฮ้ย มันเอเลี่ยน ก็ตัวใหม่แล้ว
ฟิว โคตรเครียดเลยเกมมัน
เฮ้ยมดวายุได้มดวายุมาอยู่ ไม่มันทดแทนกับมดอันนั้นเราไม่ได้มดปีเตอร์ไม่ใช่สายฟ้าเราไม่ได้
มิเตอร์คืออะไร
ซื้อเดี๋ยว 2 ล้านเลยวะ อันนี้3 ล้านนะ นี่เราซื้อได้อยู่นะแต่เรายังไม่อยากได้
กูไม่เล่นเกมแล้วนะฟิววันนี้
ไอเนี้ย โอ้ย 0.5% ว่ะ กูจะไปฟาร์มจนกว่า <laughs> กูจะไปฟาร์มจนกว่ากูจะได้ปีไม่ใช่ปีเตอร์อีกแล้วกูติดอะไรกับปีเตอร์เดี๋ยวบนสายฟ้าคืนมา แล้วไปกำจัดไอ้ผึ้งก่อนผึ้งอยู่ไหนวะกี่ตัววะ ผึ้งอีก16 ตัวเหรอ quest กูเสร็จแล้วเดี๋ยวไปส่ง quest กัน quest ของราชินี มดโอ้ยใครทำอะไรตกไว้นี่โอ้กูแหลกเลยใครทำอะไรไว้วะ
โอ้ย
เก็บของก่อนกูแหลก อ๋อกระตุกจัดเลยใครมาทำอะไรลกวะ อ๋อ
กูอะไรเหมือนกันนะฟิว
แหลกเลยเมื่อกี้เดินเข้าโซนนั้นมา
โอ้ บอกตัวบอกกูด้วย
นั่นแหละแล้วก็ส่ง quest กันนะ
มึงที่ต้อง
ส่ง quest เสร็จแล้วอะไรต่อ มีอะไรให้ทำไหมครับราชินี เก็บเกี่ยวมะพร้าว กับมะม่วงโอเค12 ล้านกับ10 ล้านสินะ
ฟิว
แล้วก็กล้วย
มึงทิ้งไปทำไมวะฟิว
นี่อะไร
ทิ้งกันนั้นมึงอะ บีเตอร์มึงอะ
ทิ้งไว้จากนั้นอะ กูเครียดอยู่กูไม่อยากจะขี่มันละ เอ้า เฮ้ย รับใส่ไหนดีวะ อันนี้มันเพิ่มระดับมหากาพย์ให้เราเนี่ย
กูขโมยฟิวได้ไหมเนี่ยฟิวกูขโมยของมึงได้ไหม
อันนี้ก็ดีนะ อันนี้มันจะบวกอะไรนะ บวกการฟาร์มของเอ้ยกูกดผิดเอาแย่ละ บวกการฟาร์มของมหากาพย์ของเรานะ 10% เอ้าว่ากูจะเอานี้ซะหน่อย125เลยเหรอโอเคงั้นต่อไปเอาอันนี้แล้วกัน น่าจะอัพอันนี้ก่อนนะ เพราะมันจะได้โจมตีแรงขึ้นไง
ช่วยกูยังไม่ไม้สีทองอ่ะ
ใบสีทอง
เจอกูแล้วเจอไม่ได้เลยที่อะไรเลย
หวังว่าผมจะได้นะพี่
โอ้
เอ้ผมเบอร์วี่
ลงไปดูโอ้
อะไรไข่ผมอยู่ไหนวะได้มา2 ฟองให้รอบนี้
เก่งถึงไหม
เราต้อง โอ้
กูพอกับเกมเลย
สุ่มได้ตัวเดิมเสียตังค์ทิ้งเฉยๆไม่ได้อะไรเลย
วายุเหรอ
เสียได้มดดำโง่ๆนี่มาเนี่ย โอเคมดเรามาแล้วก็วิ่งใส่เลยสุดยอดอย่างนี้แหละชอบเลย นี่กูก็ได้หางมันมาอยู่นี่
ผมไม่ได้
กูฟาร์มทีไรกูก็ได้หางมันตลอดเลยนะเนาะ
กูไม่ได้เชื่อเลยอะ
ไปฟาร์มต่อพวกเอง
ไม่ฟังละ
โอ้โน่เสร็จสักที quest อันนี้ แค่3 ล้านเองโคตรยาวนานเลย
นี่คืออะไรฟิว
ได้แดมตัดมา50ส้มไง
ไอ้ส้มเหรอ
แล้ว quest ต่ออะไรนะ quest อันนี้ได้เลย ว้ามันคืออะไรเนี่ย แล้วก็อะไรอีกเนี่ย
ฟิว
ให้ดาวเด็ด
ฟิวคู่แค้นกูมาแล้วฟิว
มะพร้าวไปเก็บมะพร้าวก่อนนะ
ฟิว
มะพร้าว10
คู่แค้นกูมาแล้ว
มะพร้าว10 ล้าน
กูทำอะไรกูไว้ไอ้แมลงป่องดิเจี๊ย
มะพร้าว10 ล้านกับ มะม่วง
ต้องตกมึงป่อง
เก็บมะม่วงก่อนไหมเพราะว่ามะม่วงอันนี้เกิดวะ
อุ้ยกูได้ครบแล้วฟิว
ตะกร้าเกิดอะเก็บมะม่วงก่อนนะ
ไอ้เหี้ยกูตีสี่กูตีไป5 รอบ
โอเค มึงต้องฟาร์มอีกแล้วโอ้ย my god
ฟิวกูตีไปแมลงป่อง5 รอบกูจะได้เหี้ย
ได้ บอกแล้วจะมีโอกาส drop อยู่
ไอ้เหี้ยกูตีไป5 รอบกูได้3 อัน
ตะกร้านี้ถ้ามันเต็มมันจะได้อะไรวะ
ไม่ได้เลย
ไป อัปเกรดกระเป๋าหน่อยนะ ใช่อัปเกรดกระเป๋าเสร็จก็อาหารไปส่ง ถ้าเราอัปเกรดกระเป๋าอาหารยังไม่หายใช่ปะ นี่เรื่อย แล้วก็ทางนั้น โอเคน่าจะตันแล้วนะบ้านแถมผมโซนนี้ผมก็ซื้อหมดทุกอันแล้วใช่ผมย้ำว่าผมซื้อหมดแล้วนะอันนั้นผมก็ซื้อหมดแหละ แล้วก็เหลือบ้านแต่บ้านสีแดงใช่ปะ ก็โซนนู้นมันยังผมยังไปไม่ได้เอาว่าเดี๋ยวเราค่อยไปแล้วกันไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยฟาร์มผมฟาร์มเยอะมากพอแล้วเดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์นะ แล้วว่าเราจะไปทำอะไรนะ อันนี้ผมฟาร์มมาได้ครึ่งนึงละต้องไปทำ quest อันนี้ quest อันนี้คือ ตัดใบไม้คืออะไรวะมดตัดใบไม้เหรอหรือฟักไข่ใบไม้วะ ไข่ของพวกธาตุใบไม้อย่างนี้เหรอ ใช่ปะ ซื้อมาลองสักฟองนี่ แล้วก็นี่ ตัวไหนดีวะตัวสีดำตัวอีพานี่นะ มดตัดใบไม้จริงด้วยไข่ใบไม้ ไหนวะ สักอัน เอาละพวกเอง เราพร้อมให้อาหารกันแล้วกัน แล้วก็ มดธรรมดา ไอ้มดตัวนี้โคตรเลยผมเอามันออกไปมันทำให้ผมเสียบนสายฟ้าไป เพื่อได้หุ่นกระป๋องมาให้ยังดีอยู่ โอเคฟักไข่ใบไม้จริงได้ เอาละอันนี้เราเสร็จแล้วนะแล้วต่อไปก็ ส่งให้ราชินีใช่ ส่งให้ราชินีแล้วอันนี้ สักหน่อยไหมไหนๆมันเหลือตัวหนึ่งอยู่เนี่ย ไหนว่าดาวอยู่ไหนวะ50 ดาว จึงจะเป็นมหากาพย์ใช่ไหมอันนี้คืออะไรวะผมไม่เข้าใจอันนี้จริงๆ อ่ะ เฮ้ยได้มดวายุมา มันไม่ถึงระดับไม่ซ้ำกันหรอวะ ใช่ปะ เนี่ยมันถึงแค่มดหุ่นกระป๋องใช่ มันน่าจะเพิ่มในการเก็บเกี่ยวผมขึ้นมาสักนิดนึงอยู่หรอกนะแล้วก็ อันนี้คือกำจัดแมงป่อง15แมงสาบ100ผึ้ง100โอ้เกินไปพี่ชาย วันนี้ EP นี้ทั้งวันเลยปะเนี่ย <laughs> คือตัดจำๆทั้งวันเลยปะเนี่ยพี่ ไม่ให้ผมแบบได้คุยกับผู้ชมหน่อยหรือ งั้นก็เอามาต่อสู้ผมมาหน่อยนะ ไอ้พวกนั้นก็ผมว่าจะฟาร์มเร็วขึ้นนะ10 ล้านละใกล้เสร็จแล้วนี่ก็ไวขึ้นจริงๆด้วย เราจัดพวกนี้กันนะ ผมเห็นของหล่นตรงนั้นเต็มเลยอยากไปเก็บอ่ะ หิวไงหิวของไงเดี๋ยวไปหาไปเก็บ อย่าเก็บของนะลูก อย่าเอาหมักส้มนะพี่เติมมาเก็บของเฉย ไม่พวกเองยา ดูผมกลัวมันจะเอาของไปส่งนะอันนี้ โอเคอ่ะเอาให้หมด นั่นแหละ นั่น100 ตัวเลยดูดิ ไหนวะ เนี่ย100 ตัวเลยหรือ แมงป่อง15 ใกล้ต่อไปของ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเราเฝ้ามองดูอันนี้กันแล้ว อันนี้ระยะยาวเลย50 ดาวโอ้200 ดาวอ่ะเรามีแค่50ใช้ไปแล้วด้วย ก็ อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว โอเค ฟาร์มขออนุญาตฟาร์มยาวๆเลยนะทุกคนดูอันนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย มันทำไมมันขึ้นบักสับปะรดมาผมวิ่งไปดูหน่อยดิ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้ยผมสุ่มได้อะไรวะมันคืออะไรวะ ขอดีๆได้ไหม หมึกส้มเหรอ มะพร้าว มันให้เราทำอะไรอะผมไม่เข้าใจ มันจะให้เป็นสีทองเหรอใช่ป่ะ อ๋อนั่นไงเป็นหมักสีทองทองนี้นะฮะ เนี่ยนะส้มเหรอนะ เอาไงดีวะ อะไรก็ต้องการอันนี้ก็อยากได้ แย่ละ ผมไม่น่าไปสุ่มเล่นหมดเลย <laughs> ผมสุ่มเล่นหมดแล้วนะเสียดายวะ มันน่าจะอยู่อย่างนี้ถาวรแล้วมั้งใช่ป่ะหรือว่ามันจะมีเวลา เอามาช่างมัน <laughs> ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวผมเก็บอันนี้พวกนี้ เพิ่งมาเก็บเองเนี่ย เก็บเกี่ยวกัน โอเค เอาละให้มันมาเก็บช่วยกันให้หมดเลย จริงๆผมอยากจะฟาร์มให้มันเสร็จๆพร้อมๆกันนะผมให้พวกมันมาเก็บอันนี้ก่อนแล้วกัน เก็บแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็ใช้งานมันอยู่ดีว่าร้อยพวกนั้นเกิดไงใช่ฟาร์มรอ <laughs> ทำหน้าที่ให้มีประโยชน์ไม่ใช่ดิเอาเวลาทุกวินาทีให้มันมาใช้ให้มันเป็นประโยชน์ ใช่หรือว่าเราไปอัปเกรดดีไหม <laughs> ไปขยายอาวุธเราอีกดีไหมเฮ้ย EP นี้เราซื้ออาวุธเยอะละเดี๋ยวพอกันนะใช่ เดี๋ยวมันฟูเกินไง นี่มันเกินมาแล้วสักหน่อยสักหน่อย <laughs> เกินแล้วสักหน่อยสักหน่อย นี่เนี่ยสักหน่อยสักหน่อย กระตุก อะไรไหนดูซิหมดแล้วแต่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใกล้ละ5 วิ รอหน่อยรอหน่อยเดี๋ยวได้อร่อยแน่ โอเค สวยเกลี้ยงตับ ละไป ฟาร์มช่วยกันฟาร์มช่วยกัน ให้มันเสร็จเร็ว2.3 ล้านแล้ว แล้วก็อันนี้10 ล้านส้มเหรอ ส้มทองครับส้มมันผมน่าจะใช้ไอ้สีเหลืองช่วยน่าจะเสร็จไปหรือมั้งโอเค แล้วก็อะไรต่ออันนี้ระยะยาวเลยพึ่งราชินีพึ่งเนี่ย ราชินีมดเราก็ใกล้ละ อันนี้มีผมไม่มีดาวแล้วดาวหมดละ ใช่ดาวหมด หมดเกลี้ยงเลย แล้ว สุ่มวันนี้เล่นไหนได้ ได้แล้ว ได้น้ำตาลไหม โอ้ย ถุงสีฟ้ามีโอกาส drop สีแดงๆเนี่ย จะมาช้าไปรูบอ <laughs> โอเคผมได้สีเหลืองมา10 วิไหนแล้ว ไม่เหลือสัก10เฮ้ยอันนี้มีโอกาส drop ผม drop อะไรได้ด้วยแฮะเมื่อกี้นี้ โอเคได้อันนี้มาตั้ง3เลยฮะโอ้ยถุงสีฟ้านี่ช่วยชีวิตได้เยอะเลยถ้าใครแบบหาผลผลิตที่สามารถเอาไปทำระเบิดนะผมแนะนำถุงสีฟ้าใช่มีโอกาส drop เยอะมากเลย หมดผมทำไมไม่ฟาร์มอ๋อลืมกันนี่ ใช่ผมก็เพิ่งรู้ <laughs> ถ้าใครหาผลผลิตที่เอาไว้แบบทำระเบิดนะ โอเคกดสุ่มสีฟ้านะถุงสีฟ้ามันมีโอกาส drop เยอะเลย ผมรู้วิธีการทำแล้วโอเคเราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกเฮ้ย ไม่ดีอยู่นะ ไอ้สีแดงเมื่อกี้เนี่ยแต่ของผมเต็มแล้วใช่ไหมเต็มแล้ว เอามาใส่นี่ก่อนแล้วกันโอเค ไปฟาร์มช่วยกันไป ทำให้มันเสร็จกัน แล้วอะไรต่อดีพวกนี้ ใกล้เลยแมงป่องน่าจะใกล้เกิดแล้ว โอเคฟาร์มอีกแป๊บตัวสุดท้ายนี่แหละสีตัวนี้แหละ สีตัวนี้แหละ quest ของราชินีผึ้งผมน่าจะเสร็จแล้ว โอเค quest เสร็จสักที แล้วก็ไปส่ง quest ก่อนนะ เฮ้ยได้ถุงสีทองมาอันนึงฮะ น่าสงสัยน่าสงสัยอยู่ไหนวะ ถุงสีทองทองก็นี่ไงเก็บไปเก็บไปเก็บไปเก็บในกระเป๋า ก็เอาระเบิดสีแดงมาใส่แทนตรงนี้โอเค แค่นี้น่าจะฟูแล้ว ก็ต่อไปก็อะไรดี อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนี่ แล้วก็ผมไม่รับ quest ของ วันนี้แล้วนะวันนี้ผมไม่รับเพิ่มแล้วนะเหลือแต่ quest ของราชินีมดสินะ quest ของราชินีมด อันข้างบนที่เก็บแอปเปิลก็จะเสร็จแล้วเหลือแต่ทุ่งส้มสินะทุ่งส้มอีก10 ล้านเนี่ยกันแล้วกันอีกนิดหน่อย อีกนิดหน่อยเอง ใช่ แล้วก็ quest วันนี้เราน่าจะมีแค่นี้ใช่ปะ ถ้าไม่มีอะไรน่าสนใจอีกนอกจากว่าอันนั้น ล้านกว่าเดี๋ยวผมพาไปดู เดินขึ้นไป เกิดมาขาสั้นก็ธรรมดาแหละนี่ เดี๋ยวร้อยกว่าล้านนะ186 185 ล้านนะ ใกล้ละเราก็จะมาโซนนี้ได้ละโซนนี้ได้แค่นี้จริงๆเหรอเห็ดกับแตงโมเนี่ยนะ แล้วก็มีตัวอะไรด้วยนะ แมงมุมใช่ปะน่าจะใช่มันมีใยแหละ อ๋อ เราก็จะมาตรงนี้ได้แล้วแฮะ ฝั่งนู้นโอ้ยฝั่งนู้นมีร้านค้ามี spoil ทุกคน มี spoil ผมพามาดู spoil แล้วเนี่ย <laughs> ผมพามาดู spoil เฮ้ยมีอะไรด้วยขาวๆนั่นนะ เฮ้ยน่าสงสัย แต่ตอนนี้เรายังไปไม่ได้นะ ใช่เพราะ เราฟาร์มช้าไง <laughs> เล่นเสร็จก็ออกเล่นเสร็จแล้วก็ออกเลยอ่ะไม่ได้ทิ้ง AFK นะผมอ่ะผมเล่นรอเล่นพร้อมทุกคนหรือจะให้ผมแอบเล่นนอกรอบดี ใช่ไหม ฟาร์มนอกรอบเพื่อรอทุกคนปะว่าถ้า EP ต่อไปถ้าผมยังจะเล่นอย่างนี้ต่อใช่ปะผมก็จะไปตรงนั้นยังไม่ได้นะ EP หน้าเพราะว่า ผมยังไม่ถึงไงใช่ผมฟาร์มอาหารยังไม่ถึง ก็ต้องแอบเล่นนอกรอบไหม EP หน้าแอบเล่น <laughs> แอบเล่นนอกรอบรอคนดูไป ยิ่งผมอยากพาคนดูแบบเล่นพร้อมกันเลยแต่ ผมจะไปตรงนั้นยังไม่ได้อะ <laughs> โอ้ยตายแล้ว เอ้ยเอาไว้แบบค่อยๆเล่นนะค่อยๆ ไม่รู้สิเดี๋ยวค่อยไปเล่นไปพร้อมกันนี่แหละ ถ้าไหนที่แบบผมยังไปไม่ได้ยังไม่มีอะไรคนดูผมก็แอบไปเล่นนอกรอบใช่ แอบไปเล่นนอกรอบรอคนดูแล้วกันบางอันนะ แล้วขึ้นมาทำไมเนี่ยเราไปกันแล้ว แมงป่องยังไม่เกิดนะตอนนี้ผมว่าผมจะทำอะไรว่าผมลืมไปหมดแล้วใช่ ลืมแล้ว เดี๋ยวแค่ quest ของราชินีมดใช่ไหมโอเค ก็ขอฟาร์มสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง quest ของราชินีมดเราเสร็จแล้วนะเนี่ยคือ <laughs> กว่าจะใส่แต่ละ quest นี่แทบน้ำตาไหล โอ้ย ส่ง quest กัน รับภารกิจไหมเราไม่รับแล้วนะวันเนี้ย โอเคทุกคน กว่าจะได้แต่ละ quest กว่า quest จะเสร็จแต่ละอันรับเขียนได้ไหม เพิ่มโอ้ย100 ล้านเลยเหรอ <laughs> มีอะไรให้ทำอีกไหมนอกจาก ทำ quest อันนี้เสร็จแล้ว เหลือแต่ quest ของดาวใช่ไหมดาวนี่ผม มีอีก10ไง เอามาเสี่ยงโชคหน่อยแล้ว10 ดาวนี่ผมจะใส่กับตัวไหนดี ตัวไหนที่ผมมุดไฟไหมมา มุดไฟมุดไฟมุดไฟ จนกว่าจะเป็นมหากาพย์ เฮ้ย ผมได้มดผี เฮ้ยผมได้มดผีมาทุกคน เอาดีถือว่าโชคดีเลย เสียงมดสายฟ้าแต่ได้ไอ้ตัวนี้มาก็ ดีละมั้งนะ <laughs> ดีละมั้ง เฮ้ยมดผีนี่มันเป็นของขั้นไหนวะแป๊บนึงนะผมขอดูกันมดผีเอา มันเป็นของ ตัวอะไรอะ มดโชคดี มันไม่ใช่ของอันนี้อ๋อมันเป็นของมด ต่อสู้มดทหารใช่มันเป็นประเภทมดทหารเนี่ย มดนักล่าอันนี้เรายังไม่ได้โอเค อีกเยอะเลยนะที่ผมยังไม่มี เราต้องไปโลกสีให้ได้ก่อนแล้วก็จะมีโอกาสได้มดครบทุกตัวถ้าผมไปโลกสีได้นะ ผมอาจจะ spoil ดีไหมวะ จะ spoil ให้ทุกคนดูดีไหมถ้าเป็นโลกผมยังไม่รู้ไงว่าการฟาร์มของโลกสีมันเป็นยังไงเอาว่ายังไม่ spoil แล้วกันนะ หรือว่า spoil ดีวะ ไม่เดี๋ยวทุกคนจะคาใจกันไงโอเคเอาเป็นว่าไม่ spoil แล้วกันเดี๋ยวรอค่อยๆเล่นไปถึง EP ถึงโลกสี่ก่อนเดี๋ยวผมจะรู้เดี๋ยวผมจะคิดว่าจะเป็นยังไงต่อแต่ตอนนี้ก็ อ้าวทำไมมันไม่ไปฟาร์มเนี่ยเอเลี่ยนเนี่ยเฝ้าผมเฉยเลยโอเคอยากปิดคลิปได้เหรอโอเคถ้างั้น ทุกคนผมว่าสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย